สวัสดีครับ ก็สำหรับการ ปลูกต้น บักฝรั่งจิมจูนะครับผม กะแต่แม่นผมปลูกกะบ่ได้เตรียมดินเตรียมหยังนะครับผมกะมาขุดแล้วกะ ผมกะปลูกเลยครับผม นี่ ต้นในไทยเมื่อนั้นมาปลูกแล้วครับ ปลูกใหม่ๆครับผมนี่ ปลูกใหม่ๆเลย กะปุ๋ยกะหันปุ๋ยกะในช่วงเดือนแรกครับปุ๋ยกะอย่าเพิ่งใส่นะครับผมหันมีปุ๋ยคอกกะโรยบางๆนะครับ อย่าใส่หลายครับ ถ้าเขาใส่หลายกะเข้มครับผมเข้มใบสิตาย กะรอให้เพิ่นสักเดือนหนึ่งนะครับผมกะนี้กะอีกประมาณสัก4 เดือนหรือ5 เดือนนี่ก็จะมีผลผลิตมาให้พี่น้องเบิ่งแล้วครับ อย่างเช่น คลิปก่อนๆที่มีออกมาลูกหนึ่งอะครับคือลูกเพิ่นบ่ยอมหลุดออกผมก็เลยลองห่อไว้นะครับ กะเป็นอย่างที่ผมศึกษามาอีหลีครับผม มันก็จะมีเฮ็ดหลายอย่างครับผมกับฝรั่งจิมจูนี่ก็จะมีการฉีดฮอร์โมนครับผมเฮ็ดให้หวานเฮ็ดให้กรอบ ลูกออกมาบางคนมาอยู่บ้านปลูกแล้วก็โอ้ยมีแต่แมงเจาะพันว่า กะ บ่าวเพชรก็สิมามีวิธีครับผม มีวิธีให้บอกพ่อแม่พี่น้องว่าเฮ็ดจังใด ฝรั่งจิมจูนี่สิหวานแล้วก็กรอบครับแซ่บหวานเถาะ กินแล้วถูกปากครับผมจากสวน กะชื่อสวนบ่ทันได้ตั้งนะครับผมเพราะว่าบ่ทันได้ลงมัน ไอ้สวนใหญ่ที่ว่าประมาณ100-200ต้นนี่ครับ กะบ่ทันได้เบิ่งว่ามันสิลงได้หลายส่ำใดกะ อันนี้ก็ที่ผมปลูกไว้ประมาณ20ต้นนี่ครับ ผมสิ ไว้ถ้าตอนจริงครับผมตอนจริงแล้วก็ขยายไปปลูกอันเดินใหญ่เพราะว่าเดินใหญ่มันติดมันอยู่ กะเดี๋ยวจังได กะผมสิพาพี่น้องไปเบิ่ง ครับนี่ก็คือผมปลูกครับ ปลูกกะบ่ได้เฮ็ดหยังหลายครับกะหลังปลูกเสร็จก็รดน้ำเพิ่นจักหน่อยครับบ่ พอบ่ให้เพิ่นเหี่ยวนะครับ หรือถ้ามันมีน้ำ อยู่ในถุงช้ำที่มัน ฉ่ำอยู่แล้วก็บ่ต้องรดก็ได้ครับถ้ารดยามมื้อแลงก็ได้ อันนี้ก็ตอนเช้าๆนะครับผมตอนเช้าเลย แดดครับตอนนี้เช้าขี้ฟ้าบ่มีพอก่อนเนาะ อันนี้ก็ผมก็อยู่มายามบ้านครับผมอยู่อำนาจจังหวัดอำนาจเจริญครับแต่ว่าผมก็ อยู่จะเป็นคนจังหวัดยโสผมกะ อยู่อำเภอปะติวครับกะมันก็บ่ไกลนะครับจากอำนาจ20 กว่าโลขี่รถกะครึ่งชั่วโมงครับผมกะ พอมาเฮ็ดอยู่ครับพอมาเบิ่งอาทิตย์หนึงผมสิกลับมาบ้านครั้งหนึงครับผม แล้วก็สิถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งเรื่อยๆครับการเจริญเติบโตว่าเฮ็ดจังใด ไว้จังใดครับกะมันสิมีการบ่แม่นว่าปลูกแล้วแล้วเลยเด้ครับพี่น้องมันต้องมีการ ตัดปลายพร้อมครับเพื่อที่จะให้แตกให้ง่าหลายแล้วก็ พอตัดปุ๊บก็สิได้ลูกเลยครับแต่ตอนที่ตัดการตัดนี่ก็สิประมาณ5 เดือนครับจึงสิได้ตัด ถ้ามันต้นน้อยครับแต่ว่าถ้าต้นซ้ำผมนี่ก็ ประมาณ3 เดือนหรือ4 เดือนก็สามารถตัดปลายครับเพื่อเก็บลูกได้เลยครับผม ก็เอาก็เบิ่งกันไปนะครับเนาะ จังไดก็ฝากพี่น้อง ติดตาม กดไลค์กดแชร์ในเด้อครับ ฝากติดตามผมแน่ครับผมก็เป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆครับผมสร้างฝันครับ อาจจะ เฮ็ดได้หรือเฮ็ดบ่ได้ก็มันบ่มีผู้ใดเดาได้ดอกครับในอนาคต ก็ แต่ว่าสิ่งสำคัญเฮาอย่าเพิ่งว่าเฮาเฮ็ดบ่ได้ ถ้าบ่ทันลงมือทำครับผม อันนี้คือเป็นแนวคิดที่เป็นแรงบันดาลใจของผมที่ให้มาเฮ็ดคลิปหรือว่าให้มาเฮ็ด ปลูกฝรั่งให้พี่น้องเบิ่งครับผม กะคลิปนี้กะผมขอฝากพี่น้องไว้เพียงเท่านี้ครับจังไดกะอย่าลืมกดติดตามให้ด้วยครับ อยู่ด้านล่างครับผมคำว่าติดตามแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือน ขอบคุณครับ